ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านทั้งหลายจงใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ประหนึ่งเหมือนกับคนที่เขารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงเฝ้ามองและได้ยินในสิ่งที่เขาพูดและท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือเสบียงที่ดีเลิศที่สุดที่จะทำให้พวกท่านได้รับกับความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าวะตะซะวะดูและสู่เจ้าทั้งหลายจงตระเตรียมเสบียงฟะอินนะค็อยรัซซาลิตตักวาเพราะแท้จริงเสบียงที่ดีที่สุดนั่นคือการยำเกรงวัตตะกูนียาอุลิลอัลบาบและสู่เจ้าทั้งหลายจงเกรงกลัวต่อข้าโอ้บรรดาผู้ที่มีสติปัญญาคิดและใคร่ครวญท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ วันหนึ่ง พวกเราทุกคนจะต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อถึงวันนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะถามถึงสิ่งที่พวกเราเคยกระทำมาทั้งหมดในขณะที่มีชีวิตอยู่บนดุนยาฉะนั้นวันนี้จงเตรียมคำตอบไว้สำหรับคำถามต่างๆเหล่านั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่าฟะวะร็อบบิกะลานัสอะลันนะฮุมอัจมะอีนขอสาบานต่อพระเจ้าของเจ้าว่าแน่นอนเราจะถามพวกเขาทั้งหมดอัมมากานูยะมะลูนถึงสิ่งที่พวกเขาเคยกระทำมา อัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวไว้อีกว่าวะลาชาอัลลอฮุละญะอะละกุมอุมมะตันวาฮิดะ หากว่าอัลลอฮฺประสงค์พระองค์จะทำให้พวกเจ้านั้นเป็นประชาชาติเดียวกันวะลากินยูดิลลุมัยยะชาแต่อัลลอฮฺตะอาลาประสงค์ที่จะทำให้คนบางคนนั้นหลงทางวะยะฮดีมัยยะชาและพระองค์ก็จะชี้ทางนำให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์วะลาตุสอาลุนนะอัมมากุนตุมตะอ์มาลูนและแน่นอนพวกเจ้าจะต้องถูกสอบถามถึงสิ่งที่พวกเจ้าเคยกระทำแล้วอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวไว้อีกว่าฟะลานัสอาลันนัลลซีนอุรซิลอิลัยฮิมวะลานัสอาลันนัลมุรซะลีนและแน่นอนเราจะถามบรรดาผู้ที่รอซูลถูกส่งไปยังพวกเขาและเราจะถามบรรดารอซูลเหล่านั้นแล้วอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวไว้อีกว่าลายุสอาลุอัมมายะฟอันวะฮุมยุสอาลูนพระองค์จะไม่ถูกสอบสวนพระองค์จะไม่ถูกสอบถามถึงสิ่งที่พระองค์ปฏิบัติแต่พวกเขาจะถูกสอบถามในสิ่งที่พวกเขากระทำท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับและสิ่งแรกที่มนุษย์จะถูกสอบถามเมื่อร่างกายของเขาถูกวางลงไว้ในหลุมฝังศพดังที่ปรากฏหะดีษจากท่านบะราบินอาซิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเมื่อคนคนหนึ่งถูกวางลงไปในหลุมฝังศพแล้วเมื่อนั้น จะมีมาลาอิกะฮ์สองท่านมาหาเขาฟายุจลิซานะมาลาอิกะฮ์สองท่านมาถึงจะจับคนที่นอนอยู่ในหลุมนั้นลุกขึ้นนั่งหากว่าคนนั้นเป็นคนดีฟายกูลุละฮูมันร็อบบุกมาลาอิกะฮ์สองท่านจะถามกับชายคนนั้นกับคนคนนั้นบอกว่าใครคือพระเจ้าของเจ้าเป็นคำถามแรก คนคนนั้นหากว่าเขาเป็นคนดีเขาจะตอบว่าร็อบบีอัลลอฮ์พระเจ้าของฉันคืออัลลอฮ์แล้วเมื่อนั้นมาลาอิกะฮ์สองท่านจะถามต่อบอกว่าวะมาดีนุและศาสนาของเจ้าคือศาสนาอะไรคนที่มีอีมานนั้นเขาจะตอบว่าดีนีอัลอิสลามศาสนาของฉันคืออัลอิสลามและเมื่อนั้นมาลาอิกะฮ์สองท่านจะถามต่อบอกว่ามาฮาซารรจุลอัลลซีบุอิซะฟีกุมและผู้ชายคนนี้ล่ะที่เขาถูกส่งมายังพวกเจ้าเขาคือใครเมื่อนั้นคนที่มีอีมานจะตอบบอกว่าฮุวะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาคือรอซูลของอัลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อนั้นจะมีเสียงเรียกมาจากฟากฟ้า จะมีเสียงเรียกมาแล้วก็กล่าวบอกว่าอันซอดะกะอับดีบ่าวของข้าเขาพูดจริงแล้วฟะอัฟริชูฮุมินันญันนะดังนั้นเจ้าพวกเจ้าจงปูพรมจากสวรรค์ให้แก่เขาวะอันบิซูฮุมินันญันนะจงให้เขาสวมใส่อาภรณ์จากสวรรค์วัฟตะฮูละฮูบาบันอิลันญันนะจงเปิดประตูไปสู่สวรรค์ให้เขาเห็นที่พำนักของเขาในสวรรค์ให้แก่เขาและท่านรอซูลก็บอกว่าหากว่าผู้ตายเป็นมุนาฟิกหรือเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธายะตีฮิมาลากานิฟะยุจลิซานะฮู จะมีมาลาอิกะฮ์สองท่านมาหาคนคนนั้นแล้วก็จะจับคนคนนั้นนั่งขึ้นฟะยะกูลานิละฮูมันร็อบบุกจะถามคนคนนั้นบอกใครคือพระเจ้าของเจ้าเขาจะบอกว่าฮะฮะลาอัดรีฉันไม่รู้ฉันไม่รู้มาลาอิกะฮ์จะถามต่อบอกว่ามันนบีอยู่แล้วใครคือนบีของเจ้าเขาก็จะบอกว่าฮะฮะลาอัดรีฉันไม่รู้ฉันไม่รู้แล้วอะไรคือศาสนาของเจ้าเขาก็จะบอกว่าฮะฮะลาอัดรีฉันไม่รู้ฉันไม่รู้เมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะมีเสียงเรียกมาจากฟากฟ้าบอกว่าอันกะซับคนคนนี้เขาได้ปฏิเสธเขาได้โกหกฟะอัฟริชูฮุละฮูมินันนาร์จงให้ปูพรมจากนรกให้กับเขาวัฟตะฮูละฮูบาบันอิลันนาร์และจงเปิดประตูไปสู่นรกให้กับเขาท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับและยังมีสิ่งที่สำคัญที่บ่าวทุกคนจะต้องถูกสอบถามเมื่อถึงวันกิยามะห์ดังที่ปรากฏหะดีษจากท่านอิหม่ามอัตตะบะรอนีที่มีรายงานหะดีษจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัวลุมายุสอะลุอันฮุลอับดุยะมัลกิยามะห์ศอลาตุเมื่อถึงวันกิยามะห์สิ่งแรกที่จะต้องถูกสอบถามในวันกิยามะห์คืออะไรพี่น้องคือการละหมาดฟะยุนดารุฟีฮาเมื่อนั้นการละหมาดจะถูกนำมาพิจารณาในวันกิยามะห์ฟะอินศอละฮัตฟะกัดอัฟละหะ หากว่าการละหมาดสมบูรณ์คนคนนั้นได้รับชัยชนะแล้วเพราะการละหมาดเป็นเครื่องวัดความชั่วเป็นเครื่องวัดเป็นเครื่องกั้นระหว่างความดีและความชั่วเพราะเมื่อใดก็ตามที่เขารักษาการละหมาดเขาจะละทิ้งสิ่งที่น่ารังเกียจจะละทิ้งสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเหตุนี้หากว่าละหมาดสมบูรณ์คนคนนั้นได้รับชัยชนะแล้ววะอินฟะซะดัตฟะกัดคาบะวะคอซิรแต่ถ้าหากว่าการละหมาดของเขานั้นบกพร่องคนคนนั้นก็มีแต่ความขาดทุนที่เขาจะได้รับท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายและยังมีอีกสองคำถามซึ่งเป็นคำถามที่สำคัญที่เราทุกคนจะต้องถูกสอบถามเมื่อถึงวันกิยามะห์โดยที่เท้าทั้งสองของเราจะไม่ย้ายไปไหนเมื่ออยู่ในวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะถามเรามาดากุนตะตะบุดเจ้าได้เคารพสิ่งใดเมื่อเจ้ามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยาแล้วจะถามว่ามาดาอาญับตุมุลมุรซาลีนพวกเจ้าได้ตอบรับบรรดารอซูลที่ถูกส่งมากันเยี่ยงใดหมายความว่าพวกเจ้าได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และพวกเจ้าได้ศรัทธาต่อพระองค์เพียงองค์เดียวหรือมีความบริสุทธิ์ต่อพระองค์หรือไม่และพวกเจ้าได้ปฏิบัติตามและเชื่อฟังรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันมากน้อยเพียงใดท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายและยังมีคำถามที่จะถูกถามในวันกิยามะห์ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะอินนะฮูละซิกรุลละกะวะลิกอมิกวะละซอฟะตุสวะซอฟะตุสอาลูนและแท้ที่จริงอัลกุรอานนั้นคือข้อเตือนใจสำหรับเจ้ามุฮัมมัดและเป็นข้อเตือนใจสำหรับกลุ่มชนของเจ้าและพวกเจ้าทั้งหลายจะถูกสอบถามถึงอัลกุรอานถูกสอบถามถึงอะไรถูกสอบถามว่าพวกเจ้าได้ปฏิบัติตามอัลกุรอานมากน้อยเพียงใดหากว่าเราปฏิบัติตามเมื่อนั้นอัลกุรอานจะเป็นพยานในการเราต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าเราละเลยเพิกเฉยผินหลังให้กับอัลกุรอานไม่ปฏิบัติตามและเมื่อนั้นอัลกุรอานก็จะเป็นพยานกับอัลลอฮ์ในการละเลยและเพิกเฉยของเราฉะนั้นอัลกุรอานถูกประทานลงมาเพื่อที่จะให้เรานั้นปฏิบัติตามท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายและเมื่อถึงวันกิยามะห์ยังมีคำถามที่สำคัญอีก5ประการที่อัลลอฮ์จะถามเราในวันกิยามะห์ดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตะซูลุกอดะมุบนิอาดัมเยามัลกิยามะห์เท้าของมนุษย์จะไม่เคลื่อนไหวไปไหนเมื่อถึงวันกิยามะห์ไม่ละอันดิร็อบบีเบื้องหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแปลว่าในขณะนั้นเขายืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์แล้วเท้าทั้งสองของเขาจะไม่เดินไปไหนเสียก่อนฮัตตายุสอะลาอันคอมซินจนกว่าจะถูกถามถึงคำถาม5ประการอะลาอุมริฮิฟีมาอัฟนาจะถูกถามถึงอายุไขของเขาว่าเขามีอายุกี่ปีกี่ปีในดุนยาแล้วเขาใช้มันหมดไปด้วยกับสิ่งใดวะอันชะบาบิฮิฟีมาอับลาและเขาจะถูกถามถึงวัยรุ่นของเขาเป็นการเฉพาะถูกถามถึงอายุโดยรวมและจะถูกถามถึงชีวิตในวัยรุ่นเป็นการเฉพาะว่าเขาใช้ชีวิตในวัยหนุ่มสาวไปด้วยกับสิ่งใดวะมาลิฮิมินไอนักตะซะบะฮูวะฟีมาอันฟะกะและจะถูกถามถึงทรัพย์สินที่เขามีว่าเขาแสวงหามันมาได้ด้วยกับวิธีใด และเมื่อเขามีแล้วเขาใช้จ่ายมันไปด้วยกับวิธีทางใดว่ามาซาอามิลาฟีมาอาลิมและจะถูกถามถึงความรู้ที่เขามีว่าเขาได้ปฏิบัติสิ่งใดตามความรู้ที่เขามีท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับและในวันกิยามะห์สิ่งที่จะถูกสอบถามอีกเช่นเดียวกันในวันกิยามะห์นั่นก็คือลิ้นของเราตาของเราแล้วก็หูของเราตลอดจนหัวใจที่เรานั้นมีอยู่ในตัวของเราเพราะว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้บอกว่าวะลาตักฟุมาลัยซะละกะบิฮิอิลมุนอินนัสซะมะวัลบะศรวัลฟุอาดกุลลุอุลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าและสู่เจ้าอย่าได้พูดในสิ่งที่เจ้าไม่มีความรู้ สิ่งใดที่ไม่มีความรู้อย่าได้พูดเพราะว่าแท้ที่จริงหูของเจ้าตาของเจ้าและหัวใจของเจ้าจะต้องถูกสอบสวนอย่างแน่นอนเมื่อถึงวันกิยามะห์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับและอัลลอฮฺตะอาลายังจะถามการละเมิด สิ่งใดก็ตามที่เป็นการละเมิดต่อพี่น้องเป็นการอาธรรมไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินตัวของเขาเกียรติของเขาก็ตามจะต้องถูกสอบถามอย่างแน่นอนมาถึงวันกิยามะห์ดังที่ท่านนบีบักรซิดดีกดังที่ท่านนบีบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุอบีบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะดิมาอะกุมวะอัมวาละกุมวะอาราดะกุมฮารามุนอะลัยกุมกะฮุรมะติยอมิกุมฮาซาท่านรอซูลกล่าวหะดีษบทนี้ในวันที่ท่านรอซูลทำฮัจญะตุลวะดาท่านรอซูลพูดบอกว่าแท้ที่จริงเลือดในระหว่างพวกเจ้าทรัพย์สินของพวกเจ้าและเกียรติของพวกเจ้าในระหว่างพวกเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้าม กะฮุรมะติยอมิกุมฮาซาเหมือนวันนี้ที่เป็นวันที่ต้องห้ามฟีบะลาดิกุมฮาซาเหมือนกับเมืองเมืองนี้ที่เป็นเมืองต้องห้ามคือนครมักกะฮ์ฟีชะฮริกุมฮาซาเหมือนกับเดือนเดือนนี้ที่เป็นเดือนต้องห้ามนั่นคือเดือนซุลฮิจญะห์วะอินนะกุมซะตัลกอนะร็อบบะกุมฟะยัสอะลุกุมอันอะมาลิกุมและแท้ที่จริงพวกเจ้าจะต้องไปพบกับพระเจ้าของพวกเจ้าอย่างแน่นอนและพระองค์จะถามพวกเจ้าถึงการงานที่พวกเจ้าเคยปฏิบัติฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเมื่อเรารู้แล้วว่าวันหนึ่งเราจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อถึงวันนั้นเราทุกคนจะต้องถูกสอบถามถูกสอบสวนถูกไต่สวนถึงทุกๆสิ่งที่เราเคยปฏิบัติเคยขวนขวายเคยประกอบเอาไว้ฉะนั้นเราจะต้องเตรียมคำตอบเอาไว้ให้พร้อมสำหรับวันที่เราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่เรานั้นจะไม่มีโอกาสในการปรับปรุงและแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทุกคน ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ปกครองจะเป็นผู้นำองค์กรจะเป็นผู้นำศาสนาจะเป็นอิหม่ามจะเป็นผู้เป็นพ่อจะเป็นพ่อบ้าน คนต่างๆเหล่านี้พวกเขาคือคนที่มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบและคนเหล่านี้แหละสิ่งที่เขารับผิดชอบทั้งหมดสิ่งเหล่านี้แหละที่เขาจะต้องถูกสอบถามถูกไต่สวนเมื่อถึงวันกิยามะห์เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังกล่าวไว้อีกว่ากุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติท่านรอซูลบอกพวกท่านทุกคนนั้นล้วนแต่เป็นผู้ที่รับผิดชอบและพวกท่านทุกคนจะต้องถูกสอบถามถึงสิ่งที่อยู่ภายใต้การดูแลการรับผิดชอบของพวกเจ้า ท่านรอซูลบอกอัลอิมามุรออินผู้เป็นอิหม่ามผู้เป็นผู้ปกครองเขาเป็นผู้ที่รับผิดชอบวะมัสอูลุนอันรออียะติและเขาจะต้องถูกสอบถามถึงผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของเขาวะรอจุลุรออินฟีอะฮลิฮิวะมัสอูลุนอันรออียะติและผู้ชายนั้นคือผู้ที่รับผิดชอบบ้านของเขาครอบครัวของเขาภรรยาเขาลูกๆของเขาและเขาจะต้องถูกสอบถามถึงคนที่อยู่ภายใต้การเลี้ยงดูและการปกครองของเขาวัลมารอะตุรออียะตุนฟีบัยติซาวจิฮาวะมัสอูละตุนอันรออียะติฮาและสตรีก็เช่นเดียวกันนางจะต้องดูแลบ้านของสามีของนางจะต้องดูแลทรัพย์สินของสามีของนางลูกของสามีของนางและนางจะต้องถูกสอบสวนถึงสิ่งที่อยู่ภายใต้การดูแลเลี้ยงดูของนางวัลคาดิมุรออินฟีมาลิซัยยิดิฮิวะมัสอูลุนอันรออียะติลูกจ้างคนรับใช้ก็เป็นผู้ที่จะต้องดูแลทรัพย์สินของนายของเขาและเขาจะต้องถูกสอบสวนถึงสิ่งที่อยู่ภายใต้หน้าที่ของเขาอะลาวะกุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติพึงรู้เถิดว่าพวกท่านทุกคนคือผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบและพวกท่านทุกคนจะต้องถูกสอบถามถึงสิ่งที่อยู่ภายใต้การรับผิดชอบและการดูแลของเขาฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่พวกเราจะต้องถูกสอบถามเมื่อถึงวันกิยามะห์นั่นคือความโปรดปรานความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้แก่พวกเราบ้านพักอาศัยยานพาหนะอาหารเครื่องดื่มเครื่องนุ่งห่มสิ่งต่างๆเหล่านี้พวกเราจะต้องถูกสอบถามทั้งหมดดังที่ปรากฏหะดีษจากท่านซุบัยรอิบนุอาวามรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าว่า لما نزل قول الله تعالى ثم تسألن يومئذ عن النعيم เมื่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ประทานอัลกุรอานลงมาดังที่อัลลอฮฺ تعالى ได้กล่าวว่า ثم لتسألن يومئذ عن النعيم ในวันนั้นพวกเจ้าจะต้องถูกสอบถามอย่างแน่นอนถึงความโปรดปรานถึงความสุขที่พวกเจ้าได้รับแล้วฉันได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ายารอซูลัลลอฮ์วะอัยยุนนะอีมินุสอะลุอันฮุท่านรอซูลครับและความสุขแบบไหนความโปรดปรานแบบไหนกันที่พวกเราจะต้องถูกสอบถามเมื่อถึงวันกิยามะห์วะอินนามาฮุมันอัสวะดานิวัตตัมเพราะสิ่งที่เราได้รับน่ะคือท่านซุบัยรบอกสิ่งที่เรามีทุกวันนี้น่ะเรามีอยู่แค่อินทผลัมกับน้ำเปล่าเท่านั้นแหละแล้วเราจะถูกสอบถามจากสิ่งใดกันท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอามา อินนะฮูซะยะกูลพึงรู้เถิดว่าสองสิ่งนั่นแหละที่เจ้าจะต้องถูกสอบถามอย่างแน่นอนฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายความโปรดปรานที่เราจะต้องถูกสอบถามนั้นแม้กระทั่งว่าอินทผลัมกับน้ำเปล่า ยังถูกสอบถามและความสะดวกสบายความสุขอันมากมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับพวกเราบ้านพักที่ใหญ่โต รถราที่สะดวกสบายอาหารเครื่องดื่มที่มากหลายนานาชนิดที่เราได้รับในแต่ละวันเราจะต้องถูกสอบถามถูกสอบสวนถึงสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานมาให้แก่พวกเราเมื่อถึงวันกิยามะห์ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายตลอดเวลาที่ผ่านมาในชีวิตของเราผู้ใดก็ตามที่เขาละเลยเพิกเฉยต่อหน้าที่ต่อสิ่งที่เขาจะต้องรักษาต่อการงานที่เขาจะต้องปฏิบัติโดยที่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้ใส่ใจวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่เราจะต้องใช้โอกาสในวันนี้และวันข้างหน้าตราบใดที่วิญญาณยังไม่ถึงลูกกระเดือกตราบใดที่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นทางทิศตะวันตกเรายังมีโอกาสในการปรับปรุงในการแก้ไขก่อนที่จะถึงวันที่เราจะต้องถูกสอบถามและเมื่อถึงวันนั้นจะไม่มีสิ่งใดที่จะมาช่วยเหลือเราได้จะไม่มีความเสียใจใดๆจะไม่มีสิ่งใดที่จะช่วยเหลือเราได้แม้กระทั่งว่าจะเป็นลูกของเราแม้ว่าจะเป็นทรัพย์สมบัติของเรานอกจากการงานที่เราเคยปฏิบัติและเคยขวนขวายเอาไว้เพียงเท่านั้น